สบายดีสบายดีสวัสดีจ้าพี่น้อง คำคำแรงแรงมากกับมาพอกับสอนธิดา พาเบิ่งอีกแล้วเด้อจ้า ฝากติดตามสองในเด้อมื้อนี้พามา เบิ่ง ว่าคุณเสืองได้เมนูหยัง เพิ่นว่าให้อันนี้ ผัดหมูก่อนจ้า นี่คือเมนูสิเฮ็ดต้มพะโล้เพิ่นว่าคั่วนี่ให้หอมก่อนเพิ่นว่า แม่นบ่คุณเสือง
แม่น อ่ามันหอมก่อน
คุณเสืองหมูตกลงขี้เถ้าตอนหนึ่งหลัง
อืม ให้คนซื่อๆบ่แม่นให้คนออกจากกระทะ
เอาข่อยบ่เห็นเนาะข่อยถือกล้องนำข่อยก็เลยอยากคนเบิ่งนี่ซื่อๆนี่ล่ะมันสิไหม้
อยากให้คนแน่สิไปด่างอยู่มันเขา
ไหม้ก้นได้เด้อน่ะ
คนลงมันต่ำที่ได้
เอาเอาไปล้างให้แน่แน่ตอนน่ะ นี่เปื้อนบ่กะมังนี่
บ่
พี่น้อง สอนธิดาเฮ็ดหมูหล่นลงขี้เถ้าตอนหนึ่งจ้ะ มัวแต่ถือกล้องบ่ได้แนม เฮ็ดพะโล้เด้อจ้ะเด้อ ต้องมาเฮ็ดแบบนี้ก่อนว่าติ
บ่แย่บ่มันด่าง
ฮะ
ด่างเอามันสิบ่แย่บ่หึ
มันติดติ ทิ่มเลยซะซะตอนเดียว อันตรายนะคะ
ใส่ได้เนาะ ใส่กระด้างอยู่แล้ว
คนไปคนมาอยู่นี่ล่ะ
คนนี่แหละจะมันหดพุ่น เอาให้มันหอมแหละมันเหลือง
สิมาพาอันนั้นสิพาพาเลยสิพามาเบิ่งอัน หมูสิย่างนำเว้าผิดเว้าถูกเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวหมอกระทะไว้มันสิไหม้ ไปทางไหน
เตรียมหมูย่าง ฮะ
หมอหมอที่
เตรียมหมูสิเอามาย่างพร้อมเด้
มันสิบ่ไหม้บ่
บ่ไหม้ดอก บ่ได้เฮ็ดสุกปานนั้นบ่แม่นติ
บ่ยันมันไหม้ก่อนนั่นแหละ
ก็แค่หดซื่อๆได้ค่ะว่ะ คารนคารน
เอาเข้ามาพี่ก่อนอันหมูจะปิ้งให้มัน
มักแล้วเรียบร้อยได้น่ะจะไปมักเติมเด้ เพราะว่าใส่เกลือใส่ชูรสเรียบร้อยแล้วนี่จ้าเนี่ย หอมแท้ เฮ็ดกับข้าวใส่เตาถ่านจั่งแซ่บเนาะ ใส่แก๊สสุกไวหลาย
หม้อน้อยพอบ่ ใส่หม้อใหญ่
หม้อใหญ่ก็ได้ตั่ว หม้อน้อยบ่พอดอก อีกสี่นาที กำลังหดพี่น้อง เพิ่งรู้ได้นี่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดอันพะโล้ต้องมาเฮ็ดจั่งซี้ก่อน เพื่อว่าใส่เลย บัดอันนั้นเด้ ซอสดำเด้ เขาเอิ้นแนวใด ใส่นำหลังบ่
ซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วดำ หมูกำลังเด้งเนาะ หมูเด้งหมูเด้งนะเนี่ย
คนอีกแล้ว
ให้คนอีกแล้วบางนึงมันตกลงขี้เถ้าได้ตอนหนึ่ง อึด คนแห้งบ่ได้ย้านอันนั้นหมูตกลงอีกจ้ะพี่น้อง กระทะน้อยโพด ครัวบ้านบ้านเมนูบ้านบ้านว่าติ ธรรมชาติ จั่งซี้ล่ะ ป๊าด จั่งแม่นชิ้นใหญ่พี่น้องเอ้ย แค่คนอันนี้ก็สิแปดนาทีแล้วเดะ ลงคลิปได้เลย ลงคลิปแต่ละขั้นแต่ละตอน โอ้ย มืดแล้วเนาะ บ่ทันได้เปิดไฟ ที่เป็นดำๆดำๆพี่น้องนี่คือหากผักชีแล้วจ้า หากผักชีกับกระเทียม กับพริกไทย แม่นบ่คุณเสือง
แม่น
ใส่พริกไทยนำบ่เนี่ย
ใส่พริกไทยน้ำกระผักชีกับกระเทียม
น่ะ สามเกลอว่าติ
สามรส
เอามาผัดใส่สามเกลอหมูสามชั้นมาผัดใส่สามเกลอ ผัดจนหมูเด้งจ้าจังเอาอันนั้น อิหยัง ใส่ซอสดำซีอิ๊วดำ บ่หันไปต้มมันสิเปื่อยก่อนพี่น้องเพิ่นว่าซั้นเบิ่งตามสูตรเพิ่น สูตรไผสูตรมันเนาะจ้าแล้วแต่ผู้ใดสิเฮ็ด เฮ็ดแบบใดแบบว่าแซ่บก็เฮ็ดไปเลย สูตรนี้เรามาผัดให้เด้งก่อนนี่แบบว่าไปต้มก็บ่เปื่อย นุ่มละลายในปากเลย บ่ต้องเคี้ยวลึดไปโลด <laughs> โอ้ยร้อนบัดนี้ ถูก อายไฟร้อนแล้วเด้ อ่ะพี่น้องพ้อกันคลิปถัดไปเด้อจ้าขอบคุณหลายๆที่อันผู้ใดเข้ามา ติดตามเข้ามาเบิ่งคลิปให้ก็ได้ฝากติดตามแหน่เด้อขอบคุณเด้อจ้า